อ่า
เอาเงินตัวนี้คูณเสียเหลือเกิน
โอ
อ่า
้
คูณคักคูณแน่
อืม อืม
โอ้
อ่า
ซุ่มไปน้ำพ่อจ้อยนี่ให้พิจารณาเจ้าของครับ
อืม
เออ
ครับผม
บ่มักกับผ่านไป
อ่า
เออ
คันว่าพ่อจ้อยเว้าโพดเว้าเหลียบักข้าหัวล้านมึงอย่าขี้คุยคักไร
เออ
บ่คุยครับ
เว้ย
เออ
มาหาพ่อจ้อยได้ผู้ใดว่าพ่อจ้อยคุยครับ
เออ
เออ
ว่าพ่อจ้อยนี่เป็นคนจริงบ่
เออ
ว่าเป็นคนจริงจังจริงใจบ่ครับอยากหยังครับ
อืม เออ เออ
เออ
ซุ่มว่าพ่อจ้อยขี้คุยคุยซุ่มด่าพ่อจ้อยคักๆนี่ครับ
เออ
เออ
ด่าเลยครับคันด่าพ่อจ้อยนี่คันเศร้าเก็บหัวปวดหลังเก็บแอว
เออ
เออ
เป็นเบาหวานเศร้าครับด่าเลย
เออ
จังสิมีประโยชน์กับพ่อ
เออ
เออ
เออขอให้มีประโยชน์ผู้นอนป่วยอยู่ด่ากะให้ขึ้นซะ
เออ
ให้ขึ้นซะปีใหม่ให้อยู่ดีไม่แห้งซะ
โอ้ เออ โอ
เออ
ด่าโล้ดครับด่าพ่อจ้อย
เออ
อืม
อืม
พ่อจ้อยนี่บ่ได้ว่าไผแต่ว่าผู้ใดด่าพ่อจ้อยนี่บ่ถือเลขเด้
เออ
เออ
อ่าบ่ถือเลขครับ
เอา
เออ
งดด่าเด้อผู้กำลังด่าอยู่นี่เออเออ
บ่ถือเลข เออแม่นครับ
เออ
เพราะว่าผู้ใดก็ว่าถ้าพ่อจ้อยสิคุยครับ
เออ
เออ
อืม
ให้มาถึงพ่อจ้อยครับ
เออ
ให้มาถึงพ่อจ้อยก่อน
เออ
เออ
จังค่อยว่าพ่อจ้อยสิคุยครับ
เออ มาเห็นหน้าเห็นตาก่อน
เออ
แม่นมากินข้าวกินน้ำอยากหยัง
อืม เออ
เออ
อยากหยัง
เออ
เออโธ่
อยากไก่ตีก็สิขายกิน
เออ
อยากปลาก็สิไปตึกหนาวบ่ได้ก็สิไปตึก
อืม
อืม
ปลาก็
อยากซีนงัวก็สิไปซื้อ
เออ
เออ
อืม
อยากซีนหมูก็สิไปซื้อครับ
อ่าโธ่
เออ
อืมมา
อืม เออ
จัดให้เลยจี
จัดให้เลย
เอาหาเจ็ดเก้านี่ละติ
เอาห้าเจ็ดเก้านี่ละ
เออสิไปซื้อให้เอาหา
โอ้
เออ
เจ็ดเก้านี่ละ
โอ้เอาบักนี่ก็
ถ้าเบิ่งว่าพี่น้องสิรวยทั่วประเทศไทยบ่ครับ
อืม
อ่า
อืม
ห้าเจ็ดเก้าครับ
โอ้
อืม
ยพี่น้อง
โธ่พี่น้องเอ้ย
อืม
ฟังชัดพี่น้อง
อ่า
ห้าเจ็ดเก้าเท่านั้นตัวเดียวหางเดียวโคโล
เออ อืม
ซึมก็ไว้สายเลือดแล้วพี่น้องไปนั่งฟังอยู่นี่ก็ได้เออ
เออ
ก็ผู้ใดบ่เชื่อก็ผ่านไป
อ่า
เออ
เออเออ
เงินอยู่ในถุงเฮาบ่มีผู้ใดจกเอาได้ครับ
เออ
เออ
เงินพ่อใหญ่จ้อยอยู่ในถุงนี่ก็บ่มีผู้จกเอาได้
เออ
อ่า
เออ
นอกจากพระเจ้าที่จกให้
เออนอกจากผู้ใหญ่จ้อยนี่มักไผนี่ก็สิจกให้ครับ
เออ เออ
อ่า
เออ
ซุ่มแม่ห้างนั่งใหม่ครับ
โอ้
เออ
คันเบ้าถือใจครับ
ยย้ำอีกแล้วพี่น้องย้ำอีกแล้ว
เออ
เออย่ำอีกครับ
เออโอ้สันเลขนี่เลขไม่ห้างนั่งใหม่ตัวเดียวนี่
โตนี่หาเจ็ดเก้า
แม่นครับ
โอ้หาเจ็ดเก้าเนี่ย
เลย
ขอให้แม่ห้างนั่งใหม่โชคทุกคนในทั่วประเทศไทยครับ
โอ้เอาผู้ใดยังว่าเป็นไม้ฟ้าวไปเป็นไม้
แม่ห้างน้อยแม่ห้างใหญ่แม่ห้างนั่งใหม่เบิดทุกคนครับ
ผู้ใดบ่เป็นห้าง เออ เออฟ้าวไปเป็นไม่ห้างนะครับจะได้รวยครับ
เออ
เออ
จ้อยก็เว้าให้นัวหัวมวนไปน้ำครับ
เออ
ครับอืม
เพราะว่ามันสิบ่ซีเรียส
ผู้ใดบ่มักก็ฟังเพื่อความบันเทิงเนาะพอ
เออ
แม่นครับ
อ่า
อืม
ผู้ใดมักพ่อจ้อยก็ให้แทรกซึมเขาลึกๆก็นั่น
เออ อ๋อให้กดไลค์หลายๆ
อ่า
พอดีฮอดวันที่สองครับนับเงินเป๊ะๆครับ
โอ้อืม
ถ้าเบิ่งว่าสิเป๊ะบ่
เออ
กระดาษทั้งคุณ
อ่า
เออ
อ่า
ถ้าเบิ่งว่าสิเป๊ะบ่
อ่า
เอ
ได้
อ่าถ้าเบิ่ง
อสิแม่นครับพ่อจ้อยบอกอีดีบ่
เออ
แม่นครับถ้าเบิ่งว่าสิเป๊ะบ่
เอาไม่ดูความฝันนี่
เออ
เออ
อ่า
ความฝัน
เออ
ความฝันมันสิคล้ายคลึงกันกับ
เออ
บักยกสองนิ้ว
อ่
เออ
อืม
อืม
า
แหงจังก็บักยกสองนิ้ว
บักสองนิ้ว โอ
เออ
จังก็นั่นอีกวะพอ
้
จังก็บอกซ้ำบอกไหมซ้ำบอก
อืม
เออ
โตไหม
โอ
เออ้
เล่าเอาซ้ำ
อ่า
ย่างมาแล้วย่างมามาพี่พ่อใหญ่จ้อยว่าซั่นเอิ้นพ่อใหญ่จ้อยอยู่หน้าบ้านหลังนั้นครับ
เออ
ค่ะ
เออ
อ่า
เจ้าฮู้จักบ่ ว่าข่อยมาหาข่อยเอาปลาไม่เจ้านี่มามาว่าซั่นพ่อใหญ่
อ่ะ
เออ
จ้อยก็เลยย่างไปนั่งลงนั่งลงว่าซั่นแล้วบอก
อ่ะ
อืม
โอ้บอกให้นั่งลง
อืมนั่งลงเบิ่งซ้ำปลา
อ่ะ
อืมเอาฟัง
อืม
แล้ว
คักๆเด้อ เอฟ ซี ผมฟังว่าเด้อนั่งลงนะครับเด้อ
อ่า เรา นั่งลงแต่ว่าเราก็เอาซ้ำปลาตั้งไว้ที่ดิน
เออ
อ่ะ
เออ
อืม
บานนี้ พอดีพ่อใหญ่จ้อยเว้ากันกับเราแล้วก็เรายกซ้ำปลาให้พ่อใหญ่จ้อยครับ
อืม
อืม
พ่อใหญ่จ้อยกำลังสิเอาไปเท
อืม
เทแล้วก็หวังว่าสิเอาซ้ำมาขึ้นให้เรา
โอ
อ่ะ
อืม้
บ่เอาดอกซ้ำมันน่ะ
เออ
ซ้ำใบหนึ่งน่ะเอายังเอาให้พ่อใหญ่จ้อยนำ
อื
อืม
ซ้ำใบหนึ่งซ้ำใบหนึ่งเอาให้พ่อใหญ่จ้อย
ม โอ
อ่ะ
้
อ
คักืก็ว่าหันคักก็บักสองนิ้วอีก
ม
โอ้
โอ
เออ
้
แต่เด็กน้อยก็ซื้อถึก
เออ
นั่นโอ้
ปาด
ยพี่น้อง
บาทนี้อยู่ในทราบในกำมังอันมีป่าจัก
โทษปาด
มีปลาห้าตัวปลาคอล้วน
ตัว ปอคอรวดๆเลยหาตัวนี่
อืม
ๆแมนมันสิลดกันลงไปคือนิ้วมือเฮานี่
อืม
อ้าว
อ่า
มันสิตัวใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอกลางปลาคอน้อยปลาคอหยังลง
อืม
โอ
ไป
เอ้อ
ห้าตัว
อืม อืม
อืม
อืม
ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิ
เออ
แมนหรือบ่แมน
เออ
แต่ว่าเขาบ่เคยมาตัวพ่อจ้อยจักเทื่อครับคนขอมคนซุ่มนี่
อืม โอ้คือผู้มาหานี่
เป็น เป็นเขาหักพ่อจ้อยอยู่ตลอดสิบ่หนีจากพ่อจ้อยจักเทื่อ
เอ่อ ผู้มาหาพ่อจ่อยชุดนี้ย้ายขาวดำมามา
บ่มามาแต่ผัวครับ
โอ
อ่า
อืม้
พ่อจ้อยจะจื้อได้ว่าผัวยายแขวดำครับ
โอ
อืม้
อืมอืม
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ได้ไปนอนน้ำเขาเทีนึง
โอ
อืม้
ยายแขวดำว่าเจ้าดมข่อยแน่หอมข่อยแน่เพราะว่ายายแขวดำสินอนอยู่เคืองผัวแล้วสินอนอยู่นี่
เออ
อ่า
ยายแขวดำนอนอยู่นี่เราบอกพ่อจ้อยนอนลงนี่
โอ
โอ
เออ
งว้ดนั่นถือแปดเก้าครับ
้
โอ
โอ
อ่า
้
้
พ่อจ้อยปล่อยเก้าแปดเก้าครับ
โอ
อืม
อืม
้
สามตัวด้วยตัวนี่
อืม
แมนครับ
โอ
อ่าเนี่ย้
ถือก็ยากครับ
อืม
โอ
เออ้ อืม
ถือเต็มเต็มครับ
เออ บ่ได้กลับจักหน่อย
บอครับ
บ่ได้หมุนฮอดสามหาง
โอ้ยบอ
อืมตรงตรงเลย
อ่า
มุนเย่เล่เลยสุดนั่น
อืม
อ่า
งวดงวดนี้มาบัดนี้ย้ายเขาดำมามาให้ผัว
อ่า
ยายบ่มาครับผู้เมียบ่มาครับ
เอาป่ามาส่ง
อ่า
เออ
มาแต่ผัวครับ
อื
เออ
ม
พ่อจ้อยก็คดิ้งกิ้งเคียงเดียว
อ่า
อืม
พ่อจ้อยก็เหยียบลืมครับ
อ่า
อืม
แม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่นตีบ่คือหมู่ครับ
โอ้
ตัวเดียวหางเดียวเพิ่นตีครับ
อื
อืม
ม
เพิ่นตีออกจากซ้ำกับละมังกับป่านี่แหละครับ
อ่า
อืม
บ่มีป่าครับ
อ่า
เพิ่นตีบ่มีป่าครับ
โอ้
แม่เชียงใหม่เชียงรายที่เพิ่นตีเลขเก่งๆครับ
เออเออเออ
เออ
เพิ่นตีสองศูนย์เก้าครับ
สองศูนย์เก้า
เพิ่นว่าซ้ำนี่
เออ
เออ
อาจป่าสิบ่มีก็ได้
อ่ะ
ห่วยเจ้าจะเว้าผิดใจข่อยปานนั้นว่าซั่น
<laughs> เออ
อืม
ข่อยแฮงข่อยแฮงมั่นใจคักแล้วว่าซั่นแล้ว
อ่า
เออ
ฟังอยู่แม่นสิฟังอยู่คือบ่บ่นี่อันแม่เชียงใหม่เชียงรายครับ
เออ โอ
อ่า
้
พ่อจ้อยก็บ่เล่นซื่อๆดอก
ครับผมอืม เออเออ
พ่อจ้อยให้กำลังใจครับ
อ่า
อืม
ให้ออกของแม่เชียงใหม่เชียงรายตัวหนึ่งให้ออกของพ่อจ้อยตัวหนึ่งครับ
โอ้
เลขสิออกบนล่างครับงวดนี้คือเก่าครับ
โอ้
เลขที่ถือบนล่างอีก
เออ
อ่า
ใส่ปีใหม่คนสิได้หัวได้เฮ่ได้ปีบครับ
โอ
อืม
ในงว้ดนี้ครับ
อืม
อืม
ก็จังเถอะเบิ่งว่า เลขบักเก็ตเก้านี่มันสิเฮ็ดให้พ่อจ้อยบ่ครับ
เออ
โอ
เออ
้
อ่า
อ
อ่าเจ็ดเก้า
ืม
เอาอ่า
ห้าเจ็ดเก้า
เอาวะครับพี่น้อง <laughs> เจ็ดเก้าย่ำ
อืม
อ่า
แล้วย่ำอีก
ห้าเจ็ดเก้าครับออกอีหลี
โอ้ อ่า
อ่า
อ่าออกอีหลีบ่ออกอีหลี ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
ไม่ยังไรก็ดัน คนตากันท่าน
ห้าเจ็ดเก้าอ่า
เออ
อ่า ก็จังเถอะเบิ่ง
เออเอา
อ่า
ว่าพ่อจ้อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
เออ
เอาสุดของแม่ห้างนางไม้ทั่วประเทศไทย
เออ
อ่า
เด้อ
เออ
ฟังฟังฟังพี่
อ่า
อ่า
น้อง
สุดสุดแม่ห้างนางไม้ครับผู้ใดบ่มีเงิน
ของฝาก
ผู้ใดมีเงินอยู่
อืม
คือเงินผู้เฒ่าดิหกร้อย
เออ
ก็ซื้อซะจักสองร้อยจงไว้สี่ร้อย
เออ เออ
เออ
จงไว้จะซื้อกินกับหลาน
โอ
เออ้
อย่าซื้อเบิดเด้มันสิบ่มีแนวซื้อไข่ปลากระป๋องปลาทู่กิน
อ่า
เอออืม
อย่าไปเสียพ่อใหญ่จ้อยมากไม้ไก่กอง
เออ
ก็ความคิดสร้างสรรค์แค่เป็นแนวทาง
เออ
ผู้ใดเสียพ่อจ้อยออกปั๊บมาหาเจ็ดเก้าได้หลายได้
เออ
โอ้
หลาย
อืมอืม
อ่า
เอา
ได้กองจึ้มกึ้ม
โอ้
โอ้
กวางจึมกึมเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
อืม เงินบ่กองเกิ้มๆนี่
พูดแล้ว
แมนครับ
โอ
ผู้ใดเสียพ่อใหญ่จ้อยนี่ใส่ปีใหม่นี่ครับ
้ เออ
ห้าเจ็ดเก้าตัวเดียว
อืม
มันสิไปใส่กันเลี้ยงของมัน
เออ
อืม พ่อจ้อยก็ยืนอยู่กระต่ายขาเดียวแม่นออกคลิปได้ก็หาเจ็ดเก้าตัวเก้า
อ่า
เออ
อืม
ตัวเดียวโคโล
อืม
สีได้หอบเงินกับบาทนี่ละ
บาดนี้ล่ะ
โอ
ก็จังจะเบิ่งว่างวดสุดท้ายของปี
้
อ่า
เออ
ว่าพ่อจ้อยสิเฮ็ดได้บ่
เออ
อืม
ห้าเจ็ดเก้านี่สิเฮ็ดได้บ่ออกอีหลี
โอ
ออกอีหลี
อ่า
อื้มเอา
ออกอีหลี
เอายกขึ้นอีกจักเชือแน่บาทนี่อืมเอา
ออกอีหลีครับ
ออกอีหลีอืม
เอา
เอาสุดท้ายนี่พ่อจ้อย
อ่า
ยืนยันนอนกันพี่
ยกเด้อ
เนี่ย
น้องเอ้ย
อ่า
เออ
อย่าลืมรัดข้อเสาครับ
โอ้
อ่า
หลัด
คำว่ารัดข้อเสานี่เลข
เอา
อืม
พ่อจ้อยนี่สิขึ้นตัวหนึงลงตัวหนึงครับ
อืม
หาเจ็ดเก้าออกอีหลี
ออก
อืม
อืม
อีหลีครับเถอะ
อ่า
อืม
เบิ่งออกอีหลีครับ
อืม
บ่มีเหลีย
เออ
อ่า
ก็จังเท่าเบิ่ง ว่าพ่อจ้อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเพราะว่ามันเป็นตาออก
อืม
กับฟังพ่อจ้อยเว้านำครับ
อืม
ที่เขาเอาเงินมาคืนพ่อจ้อย
เออ
อ่า
เอา
ผู้ใดยึดถือตัวนั้น
อืม
ก็แล้วแต่ผู้ใดมักจังซี่
เออ
อ่า
คือสิบเจ็ดกับเจ็ดแปด
โอ
อืม
อื้ ม
เขาเอาเงินมาคืน
อืม
เออ
พ่อจ้อยก็ม้วนหางสินมาหาบักห้าเจ็ดเก้าครับ
เออ
อ่า
เอา
ถ้าเบิ่งว่ามันสิขึ้นแต้มลงแต้มคืองวดเขาเอาห้าเก้ามาขึ้นพ่อจ้อยบอกมันออกแปดห้า
โอ้ครับผมเอา
อ่า งวดนี้ก็สิคือกัน
เออ
อ่า
เอาสิบเจ็ดมาขึ้นกับเจ็ดแปดมันสิออกเจ็ดเก้า
เออ อ้าวครับผมเอาโศกโศกมันมันครับ
เอา
อ่า
ผม
เออ
เอา
มันมันใส่